เสียงระฆังวังดังขึ้นในคืนที่ไม่มีดวงดาว คืนที่แม้แต่ลมยังไม่กล้าพัดผ่านกำแพงหินเก่าแก่ ทุกคนรู้ว่าถ้าเสียงนั้นดังขึ้นหลังเที่ยงคืนคำสาปกำลังตื่น เจ้าหญิงถูกขังอยู่ในหอคอยสูงสุดมานานกว่าที่ใครจะนับได้ไม่มีใครจำวันเกิดของเธอได้ไม่มีใครกล้าเอ่ยชื่อจริงของเธอมีเพียงฉายาที่ผู้คนกระซิบกันเบาๆเมื่อคิดว่าตนอยู่ลำพัง เจ้าหญิงต้องสาปว่ากันว่าคำสาปไม่ได้มาเพราะความผิดของเธอ แต่มาเพราะหัวใจที่บริสุทธิ์เกินไป ในคืนหนึ่งเมื่อหลายปีก่อนเธอปฏิเสธการแต่งงานที่แลกด้วยอำนาจ และเลือดเธอเลือกจะเชื่อในความรักแท้และนั่นทำให้ราชสำนักสั่นสะเทือนคืนนั้นเองแสงสีดำไหลเข้ามาในวังเหมือนเงาที่มีชีวิตเทียนทุกเล่มดับลงพร้อมกัน และเมื่อแสงกลับมาอีกครั้งเจ้าหญิงก็ไม่เหมือนเดิมดวงตาของเธอสะท้อนเงาในแบบที่ไม่ควรมีในมนุษย์ผิวกายเย็นเฉียบราวกับหินที่ไม่เคยรับแสงอาทิตย์ตั้งแต่นั้นมาทุกคืนพระจันทร์เต็มดวงเวลาในวังก็จะหยุดเดินดอกไม้เหี่ยวเฉานาฬิกาหยุดติ๊กเสียงหัวใจของผู้ที่เข้าใกล้หอคอยจะเต้นผิดจังหวะเหมือนกำลังเตือนว่าอย่าเข้าไปมีคนพยายามช่วยอัศวินที่กล้าหาญที่สุดขึ้นไปถึงชั้นที่3ก่อนจะลืมชื่อของตนเองนักเวทที่เก่งกาจที่สุดอ่านคาถาได้เพียงครึ่งเดียวก่อนที่ลิ้นจะกลายเป็นหินแม้แต่พระผู้เคร่งครัดยังได้ยินเสียงกระซิบที่ทำให้เขาสงสัยในศรัทธาของตัวเองแต่เจ้าหญิงยังคงรอไม่ร้องขอไม่อ้อนวอนเธอเพียงนั่งอยู่ริมหน้าต่างแสงจันทร์ทาบลงบนเส้นผมยาวราวเงิน และทุกคืนเธอจะถามคำถามเดิมกับความเงียบความรักแท้ยังมีอยู่จริงไหมจนกระทั่งคืนหนึ่งประตูวังเปิดออกโดยไม่มีเสียงชายหนุ่มผู้ไม่มียศไม่มีดาบไม่มีคาถาเดินเข้ามาเหมือนคนที่หลงทางเขาไม่รู้คำสาปไม่รู้ตำนานไม่รู้แม้ แต่ชื่อของเธอเขาเพียงรู้สึกว่าที่นี่มีใครบางคนกำลังเจ็บปวดเมื่อเขาเดินผ่านสวนที่ตายแล้วดอกไม้กลับเริ่มขยับเมื่อเขาเหยียบขั้นบันไดหอคอยนาฬิกาเริ่มเดินอีกครั้งและเมื่อเขาเงยหน้าขึ้นมองเจ้าหญิงเขาไม่ได้เห็นคำสาปเขาเห็นมนุษย์คนหนึ่งที่โดดเดี่ยวหนาวไหมเขาถามคำถามธรรมดาที่ไม่เคยมีใครถามเธอมาก่อนเจ้าหญิงนิ่งไปนานพอที่เงาจะไหลกลับมาใกล้ๆราวกับต้องการฟังคำตอบเธอไม่ตอบแต่ในวินาทีนั้นคำสาปสั่นไหวเหมือนรอยร้าวเล็กๆบนหินโบราณตำนานกล่าวว่าคำสาปนี้จะไม่แตกด้วยพลังไม่แตกด้วยเลือด และไม่แตกด้วยคำสาบานมันจะแตกได้เพียงอย่างเดียว ด้วยความรักที่บริสุทธิ์จริงๆความรักที่ไม่ต้องการครอบครองไม่ต้องการแลกเปลี่ยนไม่ต้องการชื่อเสียงชายหนุ่มยังไม่รู้ว่าทุกย่างก้าวของเขากำลังเขย่าอาณาจักรและเจ้าหญิงยังไม่รู้ว่าหัวใจที่เธอปิดตายมานานกำลังจะเต้นอีกครั้งในคืนที่ระฆังดังขึ้นอีกครั้งเงาทั้งหมดในวังหันมามองไปทางเดียวกันเพราะบางสิ่งกำลังจะเปลี่ยนและคำสาปเองก็รู้ตัวเช่นกันเงาดำเริ่มไหลย้อนกลับไปตามกำแพงราวกับไม่พอใจกับการมีอยู่ของชายหนุ่มมันกระซิบชื่อเจ้าหญิงซ้ำแล้วซ้ำเล่าเสียงนั้นไม่ดังแต่หนักแน่นพอจะทำให้เทียนทุกเล่มสั่นไหว ชายหนุ่มได้ยินแต่ไม่เข้าใจคำพูด เขารู้เพียงว่าห้องนี้เย็นเกินไป และคนตรงหน้าเขาไม่ควรต้องอยู่ตามลำพังเช่นนี้ เขาถอดผ้าคลุมเก่าๆจากบ่าวางลงบนไหล่ของเธออย่างลังเลราวกับกลัวว่าการแตะต้องจะทำให้เธอแตกสลายแต่ทันทีที่ผ้าสัมผัสผิวคำสาปก็สะดุดอีกครั้งเสียงแตกเบาๆดังขึ้นจากอากาศเหมือนแก้วร้าวที่ไม่มีใครมองเห็น เจ้าหญิงเงยหน้าขึ้นเป็นครั้งแรก ดวงตาที่เคยว่างเปล่าเริ่มมีแสง ไม่ใช่แสงเวทมนต์แต่เป็นแสงของความสงสัย เจ้าไม่กลัวหรือเธอถามเสียงแผ่วเหมือนคนที่ลืมวิธีพูดกับมนุษย์ ชายหนุ่มส่ายหัวช้าๆ ข้ากลัวแต่ข้ากลัวการปล่อยให้ใครสักคนหนาวคนเดียวมากกว่า คำพูดนั้นไม่ได้ยิ่งใหญ่ไม่ได้สัญญาอะไรทั้งสิ้น แต่เงาดำกรีดร้องทันทีราวกับถูกไฟเผามันพุ่งเข้าหาชายหนุ่มทว่าทุกก้าวที่เข้าใกล้กลับช้าลงเหมือนถูกบางอย่างที่มองไม่เห็นต้านไว้ พื้นห้องเริ่มสั่นภาพอดีตฉายขึ้นบนผนัง คืนแห่งการหักหลังคำสัญญาที่ถูกใช้เป็นโซ่ตรวนเสียงหัวเราะของผู้ที่แลกความรักกับอำนาจ นี่คืออาหารของคำสาปและมันต้องการให้เจ้าหญิงมอง เธอหลับตาแน่นหัวใจเต้นแรงเหมือนจะฉีกอก ชายหนุ่มยืนอยู่ตรงนั้นไม่ปิดตาไม่หันหนีเขามองทุกอย่างไปพร้อมกับเธอ ถ้ามันเจ็บก็ไม่เป็นไร เขาพูดเบาๆ ข้าอยู่ตรงนี้ เป็นครั้งแรกในรอบหลายปีเจ้าหญิงไม่ต้องเผชิญอดีตเพียงลำพัง เงาดำเริ่มแตกเป็นเสียงระฆังดังขึ้นเอง โดยไม่มีใครแตะต้องแต่ครั้งนี้มันไม่ใช่เสียงปลุกคำสาป มันเป็นเสียงเตือน ทั่วอาณาจักรท้องฟ้าเริ่มเปลี่ยนสีราชสำนักรู้สึกถึงบางสิ่งที่หลุดจากการควบคุมผู้ที่เคยได้ประโยชน์จากคำสาปเริ่มหวาดกลัว เพราะหากมันแตก ความจริงทั้งหมดจะตามมา เจ้าหญิงลืมตาอีกครั้งน้ำตาหยดแรกไหลลงมา และในหยดน้ำนั้นเงาสะท้อนของคำสาปเริ่มจางหาย แต่ตำนานไม่เคยกล่าวว่าการทำลายคำสาปจะไม่ต้องแลกอะไรเลย เมื่อรอยร้าวขยายใหญ่ขึ้นหอคอยเริ่มสั่นแรงขึ้นเรื่อยๆ บางสิ่งกำลังจะถูกเลือกและบางสิ่งกำลังจะสูญเสีย ชายหนุ่มรู้สึกได้ว่าลมหายใจของเขาหนักขึ้น เจ้าหญิงเองก็รู้สึกเช่นกัน คำถามเดียวที่เหลืออยู่ไม่ใช่ว่าคำสาปจะถูกทำลายหรือไม่ แต่คือใครกันที่จะต้องจ่ายราคาของความรักที่บริสุทธิ์นี้ ลมหายใจของชายหนุ่มเริ่มขาดเป็นช่วงๆราวกับอากาศในหอคอยถูกดึงออกไปทีละน้อยเงาดำที่แตกกระจายไม่หายไปแต่มันเริ่มรวมตัวกันใหม่ ช้ากว่าเดิมหนักกว่าเดิมเหมือนกำลังเรียนรู้สิ่งใหม่ ความรัก หยุด เจ้าหญิงกระซิบน้ำเสียงสั่น ถ้าคำสาปต้องแลกด้วยชีวิตใครสักคนข้าไม่ยอม เป็นครั้งแรกที่เธอพูดด้วยน้ำเสียงของผู้เลือกไม่ใช่ผู้ถูกเลือก คำสาปชะงักเงาทั้งหมดหยุดนิ่งเหมือนถูกตรึงไว้ในอากาศ ภาพใหม่ปรากฏขึ้นบนผนัง ไม่ใช่อดีตของเธอ แต่เป็นอนาคตที่อาจเกิดขึ้น ชายหนุ่มนอนนิ่งดอกไม้ในสวนกลับมาบานวังสว่างไสวผู้คนเฉลิมฉลอง และเจ้าหญิงยืนอยู่ท่ามกลางทุกสิ่งนั้นเพียงลำพัง หัวใจของเธอเจ็บยิ่งกว่าคำสาปใดๆ นี่คือราคาที่มันต้องการเสียงหนึ่งดังขึ้นไม่ใช่จากเงาไม่ใช่จากห้อง แต่จากภายในหัวใจของเธอเอง ชายหนุ่มยิ้มบางๆแม้ริมฝีปากจะซีด ถ้ามันทำให้เจ้าหลุดพ้นข้าก็ยอม เจ้าหญิงส่ายหน้าแรงน้ำตาหยดลงไม่หยุด เธอจับมือเขาแน่นมือที่เคยเย็นเหมือนหินเริ่มอุ่นขึ้นเป็นครั้งแรก และในวินาทีนั้นเองคำสาปก็ส่งเสียงแตกดังที่สุด ไม่ใช่เพราะมันชนะ แต่เพราะมันสับสน ความรักที่ยอมเสียสละโดยไม่บังคับ ความรักที่เลือกจะอยู่แม้มีทางหนี สิ่งนี้ไม่อยู่ในกฎของมัน พื้นหอคอยเริ่มแตกแสงสว่างสาดเข้ามาจากรอยร้าวราชสำนักด้านล่างเริ่มได้ยินเสียง ไม่ใช่เสียงระฆังแต่เป็นเสียงหัวใจนับพันที่เต้นพร้อมกัน เจ้าหญิงหลับตาสูดลมหายใจลึก และเป็นครั้งแรกในชีวิตเธอไม่ได้ขอให้ตัวเองรอด เธอขอให้เขาไม่หายไป เงาดำกรีดร้องครั้งสุดท้ายก่อนจะเริ่มถอยกลับเข้าไปในรอยร้าวของกาลเวลา แต่ก่อนที่มันจะหายไปมันกระซิบคำหนึ่ง คำที่ทำให้เจ้าหญิงลืมตาขึ้นทันที เพราะคำสาปนั้นไม่ได้เลือกเหยื่อเพียงคนเดียว และการตัดสินใจที่แท้จริงเพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้น คำกระซิบนั้นยังค้างอยู่ในอากาศเหมือนเสียงที่ไม่ยอมจางหาย ความรักบริสุทธิ์ต้องถูกทดสอบ รอยร้าวกลางหอคอยขยายกว้างขึ้นแต่แทนที่ความมืดจะพุ่งออกมาแสงกลับไหลย้อนเข้าไปเหมือนโลกกำลังสูดลมหายใจเฮือกสุดท้ายก่อนตัดสินใจบางอย่าง ชายหนุ่มทรุดลงกับพื้นเขายังไม่หมดสติ แต่แรงทั้งหมดเหมือนถูกดึงออกไป เจ้าหญิงคุกเข่าลงข้างเขาประคองศีรษะเขาไว้กับอก หัวใจของเธอเต้นแรงจังหวะเดียวกับของเขา และนั่นไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ถ้าเป็นข้าแทนได้เอาข้าไป เธอพูดกับความว่างเปล่า คำพูดนั้นไม่ได้ดังแต่สะเทือนไปทั้งวัง เงาดำที่เหลืออยู่เริ่มสั่นมันไม่เข้าใจการเลือกแบบนี้ ตลอดหลายร้อยปีมนุษย์เลือกตัวเอง แต่ตอนนี้ใครบางคนกำลังเลือกคนอื่น พื้นห้องเงียบลง เสียงระฆังที่คุ้นเคยไม่ดัง มีเพียงเสียงลมหายใจสองคนที่ประสานกันช้าๆ แล้วบางสิ่งก็เปลี่ยน ผิวกายของเจ้าหญิงเริ่มมีสีเลือดฝาด ความเย็นที่ติดตัวเธอมานานค่อยๆจางหาย ในขณะเดียวกันลมหายใจของชายหนุ่มก็เริ่มสม่ำเสมอขึ้น คำสาปกำลังย้าย ไม่ใช่ด้วยกำลัง แต่ด้วยการยินยอม ภาพสุดท้ายปรากฏขึ้น ไม่ใช่อนาคตไม่ใช่อดีต แต่เป็นปัจจุบันที่แท้จริง คนสองคนที่จับมือกันโดยไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไร และนั่นคือสิ่งที่คำสาปไม่อาจควบคุมได้ เงาดำเริ่มสลายเป็นฝุ่นแสงเช้าสาดเข้ามาครั้งแรกในรอบหลายปี นกเริ่มร้องเสียงที่วังลืมไปแล้ว ชายหนุ่มลืมตาขึ้นช้าๆ เขาเห็นน้ำตาบนใบหน้าเจ้าหญิงและยิ้มทั้งที่ยังอ่อนแรง ข้ายังอยู่ใช่ไหม เจ้าหญิงไม่ตอบ เธอเพียงกอดเขาแน่นเหมือนกลัวว่าเสียงจะทำให้ทุกอย่างหายไป แต่ในเงามุมหนึ่งของหอคอยเศษเสี้ยวสุดท้ายของคำสาปยังไม่จาง มันเฝ้ามองด้วยความเงียบ เพราะแม้พันธนาการจะถูกทำลาย การทดสอบของความรักยังไม่สิ้นสุด แสงเช้าค่อยๆคลี่ตัวไปทั่วหอคอย แต่ความเงียบกลับหนักแน่นกว่าทุกคืนที่ผ่านมา เจ้าหญิงยังคงกอดชายหนุ่มไว้ไม่กล้าขยับแม้ แต่นิดเดียวราวกับกลัวว่าเพียงการหายใจแรงขึ้น ความจริงทั้งหมดจะพังทลาย ด้านล่างของวังเสียงผู้คนเริ่มดังขึ้น ประตูที่เคยปิดตายเปิดออกเอง ทหารที่ยืนเฝ้ามาหลายปีรู้สึกถึงบางสิ่งที่แตกสลายไปจากอากาศ แรงกดดันที่เคยบังคับให้ทุกคนก้มหน้าเงียบหายไปแล้ว แต่บนหอคอยบางสิ่งยังไม่จบ ชายหนุ่มพยายามลุกขึ้นทว่าเขากลับรู้สึกแปลก หัวใจของเขาเต้นช้ากว่าปกติ ทุกจังหวะหนักแน่นราวกับไม่ใช่หัวใจของคนธรรมดาอีกต่อไป เจ้าหญิงสัมผัสได้ทันที เธอวางมือบนหน้าอกเขาความอุ่นยังอยู่แต่ลึกลงไปมีบางอย่างแฝงซ่อน มันยังอยู่ เธอกระซิบคำสาปมันไม่ได้หายไปทั้งหมด ชายหนุ่มมองเธอดวงตานิ่งสงบอย่างน่าประหลาด ถ้ามันอยู่กับข้าแทนเจ้า ก็ดีแล้วไม่ใช่หรือ คำตอบนั้นทำให้หัวใจเจ้าหญิงสั่น เพราะเธอรู้นี่ไม่ใช่การชนะ แต่มันคือการเปลี่ยนรูปแบบของพันธนาการ ทันใดนั้นเสียงฝีเท้าดังขึ้นตามบันได ราชสำนักบุกเข้ามาสีหน้าตกตะลึง เมื่อเห็นเจ้าหญิงยืนอยู่ในแสงอาทิตย์ บางคนคุกเข่าบางคนถอยหลังเหมือนกลัวจะมองตรงเกินไป แต่สายตาของผู้เฒ่าคนหนึ่งไม่ใช่เช่นนั้น เขามองชายหนุ่มด้วยความเข้าใจที่น่าหวาดหวั่น คำสาปเลือกผู้ถือครองใหม่แล้ว เขาพูดช้าๆ มันไม่ทำร้ายผู้ที่รักแท้ แต่มันทดสอบว่าความรักนั้นจะทนอยู่กับเงาได้หรือไม่ เจ้าหญิงกำมือแน่น เธอเข้าใจในวินาทีนั้นเอง คำสาปไม่ได้ต้องการเลือด มันต้องการเวลา ต้องการดูว่าเมื่อความรักไม่สมบูรณ์แบบ เมื่อมีความมืดปะปนอยู่ ใครจะยังไม่เดินจากไป ชายหนุ่มยืนขึ้นได้เต็มตัวในที่สุด แสงอาทิตย์ส่องผ่านร่างเขาแต่เงาที่ทอดตามพื้นกลับลึกกว่าคนอื่น เขาหันมาหาเจ้าหญิงยิ้มอ่อนโยนเหมือนคืนแรก ถ้าเจ้ายังเลือกข้า ข้าก็จะอยู่ เจ้าหญิงไม่ลังเล เธอจับมือเขาแน่นต่อหน้าทุกคน ต่อหน้าคำสาปที่ยังหลงเหลือ ต่อหน้าทั้งอาณาจักรที่กำลังเฝ้าดู และในขณะนั้นเองเงามุมสุดท้ายของหอคอยสั่นไหว ไม่ใช่ด้วยความโกรธ แต่ด้วยความคาดหวัง เพราะเรื่องราวนี้ไม่ใช่ตำนานของคำสาปอีกต่อไป มันกำลังจะกลายเป็นตำนานของความรัก ที่ต้องเดินต่อไปในโลกที่ยังไม่ให้อภัยง่ายๆ ลมอุ่นพัดผ่านหอคอยเป็นครั้งแรกกลิ่นฝุ่นเก่า ที่เคยกักขังความทรงจำเริ่มจางหาย แต่เงาบนพื้นยังคงยาวผิดปกติราวกับไม่ยอมปล่อยมือจากชายหนุ่ม ราชสำนักค่อยๆถอยออกไปไม่มีใครกล้าขัดไม่มีใครกล้าตั้งคำถามเพราะทุกคนสัมผัสได้ว่าสิ่งที่ยืนอยู่ตรงหน้าพวกเขาไม่ใช่เรื่องของอำนาจ หรือกฎเก่าอีกต่อไป เจ้าหญิงพาชายหนุ่มลงจากหอคอย ทุกก้าวที่เขาเดินเงาก็เคลื่อนไหวตามไม่ช้าลงไม่เร็วขึ้นเหมือนคู่เงาที่มีชีวิต เมื่อเท้าเหยียบพื้นสวนดอกไม้ที่ฟื้นคืนกลับมาเริ่มสั่นไหว บางดอกบาน บางดอกกลับหุบลง ราวกับโลกเองก็ยังตัดสินใจไม่ได้ กลางสวนชายหนุ่มหยุดเดินกระทันหัน ลมหายใจของเขาขาดช่วงดวงตาเข้มขึ้นชั่ววูบ และเงาก็ขยายตัวคลุมพื้นหญ้า เจ้าหญิงรีบจับมือเขา ความอุ่นจากฝ่ามือเธอทำให้เงาหดกลับทันที มันจะเกิดขึ้นอีกใช่ไหม เธอถามเสียงแผ่ว วันที่มันพยายามดึงเจ้ากลับไปเป็นของมัน ชายหนุ่มไม่โกหก เขาพยักหน้า ในบางคืนข้าจะได้ยินมันเรียก มันไม่สั่งไม่ขู่ มันแค่ถามว่า เมื่อถึงวันที่เจ้าต้องเลือกระหว่างแสงกับเงาเจ้าจะยังเลือกข้าอยู่ไหม คำถามนั้นไม่ได้ทำให้เจ้าหญิงกลัว มันทำให้เธอเงียบ เพราะเธอรู้ดีความรักที่บริสุทธิ์ไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีความมืด มันหมายถึงการไม่หนีแม้ในวันที่มืดที่สุด ค่ำคืนนั้นพระจันทร์ขึ้นช้าๆ ไม่มีเสียงระฆัง ไม่มีคำสาปตื่น แต่ในเงาสะท้อนของน้ำพุเจ้าหญิงเห็นภาพหนึ่ง ไม่ใช่ภาพของเธอในอดีต แต่เป็นเธอในวันที่ต้องยืนอยู่ท่ามกลางผู้คน ข้างกายเป็นชายหนุ่ม และใต้เท้าพวกเขาเงายังคงอยู่ เธอเงยหน้ามองเขา ไม่ถามถึงวันพรุ่งนี้ ไม่ถามถึงจุดจบ เธอเพียงพูดคำเดียว คำที่ไม่ได้ใช้ทำลายคำสาป แต่ใช้อยู่รวมกับมัน ไปด้วยกัน และในความเงียบที่ตามมา เงานั้นไม่หายไป แต่มันก้มลงต่ำลงเล็กน้อย เหมือนยอมรับการเดินเคียงข้าง แทนการครอบครอง เพราะบางคำสาปไม่ได้ถูกทำลาย มันถูกเปลี่ยนเป็นบททดสอบที่ไม่มีวันสิ้นสุด ตราบใดที่หัวใจยังเลือกจะรัก คืนสุดท้ายมาถึงโดยไม่มีสัญญาณเตือน ไม่มีระฆัง ไม่มีลม มีเพียงความเงียบที่ลึกจนได้ยินเสียงหัวใจตัวเอง พระจันทร์คืนนั้นไม่สว่าง และไม่มืดมันแขวนอยู่กลางฟ้าเหมือนพยาน เงาของชายหนุ่มยาวออกจากร่างแยกตัวออกมาช้าๆยืนอยู่ตรงหน้าเขา ไม่ดุร้ายไม่โกรธ แต่เหมือนกระจกที่สะท้อนทุกความกลัวที่มนุษย์ไม่กล้ามอง ถึงเวลาแล้วเงาพูด เลือก เจ้าหญิงก้าวออกมาข้างหน้าโดยไม่ลังเล เธอไม่ยืนขวางไม่ร้องขอ เธอเพียงยืนเคียงข้างชายหนุ่มจับมือเขาแน่น เงาหัวเราะเบาๆ เจ้ารู้หรือไม่ถ้าเลือกเขา เจ้าจะไม่มีวันมีชีวิตที่สมบูรณ์แบบ จะไม่มีอาณาจักรที่ไร้ความมืด จะไม่มีความรักที่ปลอดจากบาดแผล เจ้าหญิงเงยหน้าขึ้นดวงตานิ่งสงบ ข้าไม่ได้ต้องการชีวิตที่สมบูรณ์แบบ ข้าต้องการชีวิตที่เป็นจริง คำพูดนั้นทำให้เงานิ่งไป เป็นครั้งแรกมันไม่มีคำตอบ ชายหนุ่มหลับตา และแทนที่จะปล่อยมือ เขากลับจับมือเจ้าหญิงแน่นขึ้น ในวินาทีนั้นเองเงาก็เริ่มเปลี่ยน ไม่แตกสลาย ไม่ถูกทำลาย แต่มันค่อยๆหลอมรวมกลับเข้าไปในร่างเขา อย่างสงบ แสงแรกของเช้าสาดลงบนสวน ไม่มีคำสาป ไม่มีการสูญเสีย มีเพียงคนสองคนที่ยังยืนอยู่ อาณาจักรตื่นขึ้นในวันที่ไม่มีตำนานหลอกหลอน เจ้าหญิงไม่ถูกเรียกว่าต้องสาปอีกต่อไป และชายหนุ่มไม่ใช่ผู้แบกรับเงา พวกเขาไม่สัญญาว่าจะไม่มีคืนที่มืด ไม่สัญญาว่าจะไม่มีความกลัว พวกเขาเพียงเลือกกัน ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ในทุกเช้าที่ลืมตาขึ้น และนั่นเอง คือเหตุผลที่คำสาปไม่อาจกลับมาได้อีก เพราะมันไม่เคยแพ้ต่อพลัง มันแพ้ต่อความรักที่กล้าอยู่กับความจริง จนเงาไม่มีที่ยืนอีกต่อไป